สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภิสรา เชื้อคีรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบหกวันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญฟิสิกส์ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ จงหาปริมาตรความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล ร้อย กรัม อุณอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส กำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะเท่ากับ สี่พันสองร้อย จูลต่อกิโลกรัมคูณเคลวิน และความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำแข็งเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัม จากโจทย์นี้เราจะได้ว่า M ของเราคือมวลของน้ำแข็งตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มวลตอนแรก หนึ่งร้อย กรัม เราต้องเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัม ให้เท่ากับได้เท่ากับ อันนี้คือ หนึ่งร้อย กรัมตอนแรกเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ L ของเราคือ L ของเราคือความร้อนแฝง ความร้อนแฝงจำเพาะ ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำแข็ง อยู่ที่ สามสิบสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นกิโล เปลี่ยนให้เป็นเปลี่ยนกิโลให้เหลือแค่จูลต่อกิโลกรัม จะได้ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสามนะคะ บวกด้วย M ของเราคือมวลเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง C ของเราคือ ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ สี่พันสองร้อย จูลต่อกิโลกรัม จะได้ก็คูณ สี่พันสองร้อย นะคะ อันนี้ T คือน้ำแข็งตอนแรก น้ำแข็ง น้ำแข็งตอนแรกอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำที่ สิบ องศาจะเราเราก็จะได้ สิบ ลบศูนย์ ลบศูนย์ องศานะคะ จะได้ สิบ ลบศูนย์ องศา ต่อไปเราก็จะได้ อันนี้บวกลบกันก็จะเหลือ อันนี้เหลือ สามหมื่นสามพันสามร้อย นะคะ บวกอยู่กับ อันนี้เป็น สิบ ลบศูนย์ก็เหลือ สิบ นี่ตัดกันตัดกันก็จะเหลือ สี่พันสองร้อย จะได้เท่ากับ อันนี้บวกกันก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ จูล จูลคือไม่ใช่คำตอบของเรา เราต้องเปลี่ยนจากจูลเป็นกิโลจูล โดยที่ สามพัน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หารด้วย หนึ่งพัน นะคะ จะกลายเป็นเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า กิโลจูล นะคะนำเหล็กรูปลูกบาศก์ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรไปหย่อนในน้ำและน้ำมันที่มีความหนาแน่น หนึ่งร้อย และ แปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตามลำดับ แรงพยุงที่กระทำต่อเหล็กทั้งสองเป็นเท่าใด จากโจทย์เราจะได้สูตรว่า เอฟ บี เท่ากับ โลเหลว คูณ V จม คูณด้วย G ตอนแรกเราหย่อนในน้ำ ตอนแรกเราหย่อนในน้ำก่อนใช่ไหมคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน เราต้องหาหย่อน ในน้ำ ตอนแรกจะได้ เป็น นี้หย่อนในน้ำนะ นี่น้ำ จะได้ เอฟ บี เท่ากับ โลคือ โลคือ ความหนาแน่นของของเหลว ของเหลวตอนนี้คือ หนึ่งพัน ของเหลวของของน้ำคือ หนึ่งพัน แล้ว V คือปริมาตรส่วนที่จม ปริมาตรส่วนที่จมของ V คือ หนึ่ง หนึ่งลูกบาศก์ หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เราเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งลูกบาศก์เมตร เราจะได้ จะได้หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหก เอาลบหกมาคูณนะคะ G คือสิบ G ของเราคือสิบ นะ เราจะได้ว่า จะได้ว่า อันนี้คือ อันนี้จะได้เป็นปึ๊บปึ๊บ เอฟ บี จะได้เท่ากับ อันนี้หักล้างกันเป็นสิบยกกำลังสี่ คูณด้วยหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบหก อันนี้คูณกันเข้าไป อันนี้ก็จะเหลือเป็น เอฟ บี ก็จะเหลือเป็นสิบยกกำลังลบสอง หรือ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิวตันนะคะ อันนี้กรณีหย่อนในน้ำ ต่อไปเราจะหย่อนในน้ำมันนะคะ กรณีที่สอง หย่อน ในน้ำมัน จะเป็นรูปเดิมนะคะ จะวาดก็ได้ วาดเพิ่มก็ได้ อันนี้ก็น้ำมัน น้ำมันนะคะ เราจะได้เท่ากับ เอฟ บี เหมือนเดิมนะคะ สูตรเดิมเลยค่ะ จมคูณ G นะคะ แต่ในกรณีที่สอง โลของเหลวของเราจะเท่ากับแปดร้อยนะคะ เท่ากับแปดร้อยตอนแรกเท่ากับแปดร้อย นะคะ อันนี้จะเท่ากับแปดร้อย แต่ V กับ G ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือนี่หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหกเหมือนเดิม G ก็คือสิบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้คูณเข้าไป จะได้กลายเป็นแปดพันนะคะ คูณอยู่กับสิบยกกำลังลบหกนะคะ อันนี้ทำเป็นเลขยกกำลังก็จะได้แปดคูณสิบยกกำลัง ยกกำลังสามนะคะ คูณด้วยหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบหกนะคะ อันนี้ อันนี้หักล้างกันไปก็จะเหลืออยู่ แปดคูณสิบ ยกกำลังลบสามนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์แปดนิวตันนะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปด นิวตันนะคะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า หย่อน ในน้ำ มีแรง แรงนะแรงพยุง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิวตันนะคะ กับหย่อน ในน้ำมัน มีแรงพยุง มีแรงพยุง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นิวตันค่ะ ข้อสาม หม้อแปลงเครื่องหนึ่งมีขดลวดปฐมภูมิจำนวน สองร้อย รอบ และมีขดลวดทุติยภูมิจำนวน ห้าสิบ รอบ ใช้กับแรงคลื่นไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ โดยมีกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดปฐมภูมิ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ ถ้าไม่มีการถ้าไม่มีการเสียสูญเสียพลังงานเลย กระแสไฟฟ้าที่ขดลวดทุติยภูมิจะมีค่าเท่าใด จากโจทย์เราจะได้สูตรว่า อี หนึ่ง ส่วน อี สอง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง นะคะ จากโจทย์เขาจะให้มาว่าจำนวนจำนวนขดลวดทุติยภูมิจำนวน สองร้อย รอบ คือ เอ็น หนึ่ง นะคะ นี่คือ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ขดลวด ขดลวดทุติยภูมิจำนวน ห้าร้อย รอบ คือ เอ็น สอง แล้วคลื่นแรงคลื่นไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ คือ อี หนึ่ง นะคะ อี หนึ่ง แล้วก็กระแสไฟฟ้าผ่าน กระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดทุติยภูมิ ห้า ศูนย์จุดห้า แอมแปร์ คือ ไอ หนึ่ง ค่ะ ไอ หนึ่ง นะคะ ไอ หนึ่ง แล้วเขาถามหาว่ากระแสไฟฟ้าที่ขดลวดทุติยภูมิจะมีค่าเท่าใด เขาถามหา ไอ สอง ค่ะ จากโจทย์นี้ มันจะได้เท่ากับ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง นะคะ พี สอง เขาถามหา ถามหา ไอ สอง เราจะหา ไอ สอง ได้จากโจทย์ ได้จากสูตร ไอ สอง V เอ้ย ไอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง วี สอง นะคะ โจทย์นี้เราต้องหา เราต้องหา อี สอง ออกมาก่อน เราถึงจะหา ไอ สอง ได้ เราต้องแทนค่าสูตรนี้ก่อน อี หนึ่ง คือ สิบสอง โวลต์ที่เขาให้มา ส่วน อี สอง เขาไม่ได้ให้มา เราก็ติดค่าไว้เหมือนเดิม เอ็น หนึ่ง คือ สองร้อย รอบ เอ็น สอง เท่ากับ ห้าสิบ รอบ ก็แทนค่าลงไป อันนี้ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ตัดทอนกันก็ห้าสิบ นี่ก็เหลือสี่ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ย้าย อี สอง ขึ้นไปก็จะได้เป็น สิบสอง ส่วน สี่ เท่ากับ อี สอง ดังนั้น อี สอง ของเราจะเท่ากับ สาม โวลต์ เราได้ อี สอง มาแล้ว เราไปแทนค่าหา ไอ สอง กันค่ะ จากสูตร สูตร ไอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง วี สอง ไอ หนึ่ง ของเราคือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็แทน ไอ หนึ่ง คือ ศูนย์จุดห้า วี หนึ่ง ของเราคือ วี หนึ่ง คือ สิบสอง นะคะ วี หนึ่ง คือ สิบสอง วี หนึ่ง กับ อี หนึ่ง เท่ากัน เท่ากับว่าอันนี้คูณด้วย สิบสอง เท่ากับเราหา ไอ สอง ก็ติด ไอ สอง ไว้ วี สอง คือ สาม ที่เราหามาได้เมื่อกี้ อันนี้ก็ตัดกัน อันนี้ตัดกัน ก็จะเป็น สี่ อันนี้ ไอ สอง ไอ สอง ก็เท่ากับ ก็เหลือ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สี่ ดังนั้น ไอ สอง ของเราจะเท่ากับ สอง แอมแปร์นะคะ